สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ครับวันนี้กลับมาอยู่กับโจ Hollystikman วันนี้ผมก็จะมาสอนหา P ให้ได้เยอะๆนะ ผมใช้สูตรฟาร์มเงินนี้จน ผมมี P ถึง50,000เลยนะ ก็จะเป็นไงนั้นไปดูเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ โอเคครับทุกคนให้เราเลือก Desert Map ตรงนี้ พอเลือกมาแล้วแป๊บหนึ่งฮะเกม lag มาแล้วทุกคน โอเคเสร็จแล้วผมแนะนำให้คุณใช้อัปเกรดไททันเทสลาถ้าคุณไม่มีคุณก็ใช้ตัวที่คิดว่าจะสู้กับมันได้ นะ ก็ จะเลือกแต่ผมจะใช้เป็นอัปเกรดไททันเทสลาแมน โอเคเสร็จแล้วคุณไม่ต้องเลือกโหมดนะคุณก็แค่หาปืนที่ตกอยู่ เสร็จแล้วก็บินไปที่มัน เนี่ยแล้วคุณก็กด summon มันไปเลยนะ ส่วนคลิปนี้ก็จะมาสอนแค่นี้แหละแต่จะลอง ชนะให้ดูก็ได้ โอเค ขอกด summon เดี๋ยวจะลองชนะให้ดูว่ามันได้ P เยอะจริง คือมันได้ P น้อยกว่าเล่นปกติก็จริงแต่ มันได้เร็วกว่าแล้วมันได้ไม่ใช่น้อยด้วย มันก็ได้เยอะ โอเค เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิด P เอาไว้แล้วทุกคนดูการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก จาก cutscene เสร็จอะ ทุกคนก็รอแป๊บนึงนะ โอเคครับ เสร็จแล้วก็กด skill head นะครับผม กด off แล้วก็กดคาวแล้วก็กดคอ ตาเลยเนี่ย โอเค ดูครับทุกคน ทำอย่างได้ โคตรดูฮะ โอ้ เยอะจริง นี่ครับเนี่ยบอสเลือดเหลือ100 โอเค ตอนนี้บอสก็ล้มให้เราดึงปรไซต์ออก เลยนะครับผมพอดึงออกแล้วก็จะกลับมา เป็นปกติเป็นบูมบ็อกปกตินะครับผม โอเคเสร็จแล้วมันก็จะทำการบินขึ้นมาแล้วมันก็จะบินไปที่ไหนสักที่นะครับทุกคน ก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแถมถ้าผ่านแล้วเราก็ยังได้พีเห็นไหมทุกคน 5,000 54,440ละเห็นไหมทุกคน เนี่ยมันได้เยอะจริง ได้เพิ่มมาตั้ง440นะ แค่ผ่านนั้นเนี่ย easy แถมได้พีเยอะ ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ